มาแนะนำวิธีการติดตั้งตัว Thai Dictionary ให้กับเครื่อง Mac นะครับ ตัวนี้ผมใช้ iOS เออไม่ใช่ iOS OS OS X El Capitan นะครับ ตัวล่าสุด เอ่อที่พูดนี่หมายถึงอะไร เวลาปกติเราจะแปลภาษา อ่านเว็บข่าวต่างประเทศใช่ไหมครับ แล้วเราอยากจะรู้ความหมายเนี่ย มันจะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Lookup นะครับ แต่ว่าเราคลิกไปแล้วมันจะมีเฉพาะแค่แปลอังกฤษเป็นอังกฤษนะครับ ถ้าเราอยากได้แปลอังกฤษเป็นไทยล่ะ เออ แล้วก็จากไทยเป็นอังกฤษทำยังไงนะครับ ซึ่งใน OS X นั้นมันจะไม่มี นะครับ สิ่งที่จะต้องทำนะครับอย่างแรก เลยก็คือให้ไป ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดตัวติดตั้งนี่ก่อนนะครับ ตัว Thai dict เนี่ย ลิงก์หลักจะอยู่ที่นี่นะครับ iStudio inth slash download slash mac ขีด thai ขีด dict ขีดหนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง ตามนี้ครับลิงก์ ผม แนบไว้ให้ที่วิดีโอด้านล่างเลยนะครับ โอเค คลิกไปเลย ก็ไป จากนั้น วางนี่ครับ แล้วก็จะได้ไฟล์ นี้มานะครับ ชื่อนี้กดเซฟไปเลย เซฟให้ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลด จากนั้นหลังดาวน์โหลดเสร็จนะครับ จะได้ไฟล์ ตัว นี้ดับเบิลคลิกออกมาแตกก็จะได้เป็นไฟล์นี้นะครับ เป็นไฟล์นี้โอเคจากนั้นเรากดดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้ง เออ แต่มันจะถามว่า เอ้ย มันเปิดไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ identify ตัว developer นะครับ ว่าเป็นใครประมาณนั้น เราต้องทำอย่างนี้นะครับ กดโอเค แล้วจากนั้นไปที่ Apple Logo ครับ System Preference แล้วก็ไปที่ Security and Privacy นะครับ เลือกไปที่ General General ตรงนี้ ตรง Allow App Download From เนี่ยนะครับ เรา จริงๆ มันจะถามว่าเออมีแอปพลิเคชันนี้ถูกบล็อกอยู่นะ เราจะเปิดไหม จริงๆ เราเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะสามารถคลิกตรงนี้ก็ได้เพื่อเปลี่ยนนะครับ เพื่อเปลี่ยนก็ให้ตั้งเป็น anywhere ก็ได้นะครับ allow from anywhere ก็คือพูดง่ายๆว่าแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดจากตัวอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปเนี่ยจะสามารถติดตั้งได้นะครับ จากนั้นเราก็จะกลับมาที่ตัวไฟล์ติดตั้งอีกทีนึง เราคลิกไฟล์ติดตั้งนะครับดับเบิลคลิกมาแล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้กด continue ไปเลย continue นะครับ กด agree อีกทีนึง กด install นะครับ ใส่รหัสผ่านของเครื่อง Mac เพื่อยืนยันความเป็น administrator นะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือ เราต้องเปิดแอปพลิเคชัน Dictionary ขึ้นมา ไปที่ Spotlight นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วค้นหาคำว่า Dictionary D I C dict ตัวนี้ อ่ะดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย มันก็จะขึ้นหน้าต่างเนี่ยครับมันนะครับ ขึ้นหน้าต่างเนี้ย ให้เราเลือกไปที่ dictionary แล้วก็ preference หรือว่ากด command แล้วก็ตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร comma อืมนะครับ กด preference นะครับ preference เอ่อจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าพจนามันจะมีที่ผมติ๊กเอาไว้เป็นพวกพจนานุกรมฉบับทันสมัยสุดอันนี้คือแปลไทยเป็นไทยนะไม่เกี่ยวกัน ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะเห็นคำว่า Thai Dictionary ให้เราติ๊กนี่ทีหนึ่งแล้วก็คลิกเมาส์ลากเลื่อนขึ้นไปนะครับ ลากเลื่อนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเลยเลื่อนลงมาให้ Thai Dictionary อยู่ข้างบนสุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดลงไปซะ แล้วก็ปิดแอป Dictionary เลย ต่อไปคราวนี้เราก็กลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกทีนึง ก็ลองดับเบิลคลิกไฮไลท์หรือไฮไลท์อย่างนี้ดูนะครับ แล้วก็ลองคลิกขวาเลือก Look up นะครับ มันก็จะมีคำว่า มันก็จะแปลเป็นภาษาไทยขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้คือไม่มีถูกป่ะ ตอนนี้มันก็จะมีแล้วนะครับ ถ้าเราลองเข้าเว็บไทยบ้างล่ะ โอเค สักอันหนึ่งเข้าบอกนันดู เราอยากจะแปลแปลแปล เราก็ไฮไลท์นะครับ คลิกขวาเลือก look up ก็มีคำว่า ก็จะแปลออกมาไทย เออ เป็นคำนี้ อ่า ลองดูคำอื่น โครงการฮึบก็จะเป็นนี้ครับ นี่ครับเราไฮไลท์โครงการ เราคลิกขวาเลือก look up แล้วมันก็จะขึ้นมาโครงการเลือกภาษาไทยนะครับ ภาษาไทยแปลว่าอะไร ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็นครับ project plan task อะไรก็ว่า ก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือมันจะแปลได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ อังกฤษเป็นไทย ไทยเป็นอังกฤษก็ได้นะครับ ตัวนี้ฐานข้อมูลนี่จะมาจาก Lexicon นะครับของของคนไทยนี่แหละนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานดูสำหรับตัว OS X รุ่นใหม่ๆ อย่างที่ผมใช้ก็อยู่ล่าสุดนะ ก็ช่วยได้เยอะเลย มันก็จะช่วยให้เราฝึกภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับ อ่านภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย หรือเราอยากจะทราบคำภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไงอ่ะค่อนข้างที่จะสะดวก ส่วนเครื่อง MacBook เองเนี่ยเราสามารถใช้ตั้งค่า trackpad ได้ เอ้ยไม่ใช่ โทษที มันจะมีตั้งค่าตรงตรงเมาส์นะครับ สามารถแบบแท็บแล้วก็ให้เลือก look up ขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ ลองดูไฮไลท์แล้วก็คลิก สาม นิ้วนะครับ แล้วก็เลือก look up มา โอเค ลองเอาไปใช้งานดูนะครับเผื่อใครจะชอบนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ